ผู้ชมครับวันนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทยยังคงเผชิญกับสภาพอากาศอุณหภูมิที่ร้อนไปจนถึงร้อนจัดนะครับโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ออกมาระบุว่าอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับส่วนใครที่กังวลว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ที่พระอาทิตย์นั้นจะตั้งฉากกับพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกในรอบปีนั้นจะมีอุณหภูมิที่ร้อนสูงกว่าเดิมหรือไม่นะครับคำตอบก็คืออุณหภูมิอาจจะลดลงอีกนะครับเนื่องจากวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้จะมีเรื่องของฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับซึ่งก็เป็นอิทธิพลมาจากพายุฤดูร้อนนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฝนตกหนักในบางแห่งนะครับรวมไปถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้นั่นเองนะครับ ทำให้มีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนนะครับมีอากาศร้อนส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักสำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับ ด้านสุกัญญานียวิชาญนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าฤดูร้อนในปีนี้อาจจะไม่ร้อนเท่ากับปีที่ผ่านมาที่เคยร้อนสุดเกิน สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสขณะที่ปีนี้ครับอุณหภูมิจะสูงประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสแต่อาจจะต้องเฝ้าระวังครับทั้งพายุฤดูร้อนที่อาจจะสร้างความเสียหายกับอาคารบ้านเรือนรวมไปถึงการเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับวาตภัยแล้วก็ลูกเห็บตกครับ
ความแปรปรวนของสภาพอากาศ เช่นจะมาพร้อมกับพายุฤดูร้อนนะคะที่จะมี ฝนฟ้าคะนอง มีลมกระโชกแรงนะคะ บางพื้นที่อาจจะมีฟ้าผ่า หรือมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรหรือว่าหลังคาบ้านเรือนเป็นอย่างมากเนี่ยนะคะ สิ่งผิดปกติอย่างนี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดนะคะ ใน อดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอุณหภูมิที่ที่ลดลงแบบ ฉับพลันลงมาเนี่ยนะคะ ก็เกิดขึ้นในหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนี่แหละค่ะ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับที่ดวงอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งตั้งฉากกับพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกของปีเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับหากคุณผู้ชมสังเกตวัตถุที่อยู่กลางแดดจะดูเสมือนไร้เงาเนื่องจากเงาจะตกอยู่ใต้วัตถุพอดีครับผู้ที่สนใจสามารถร่วมสังเกตการณ์ก็โปรดระมัดระวังนะครับเรื่องของการอยู่ภายใต้กลางแจ้งในสภาพอากาศร้อนจัดอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้นะครับ ทั้งนี้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ระบุว่าวันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันที่อากาศร้อนที่สุดนะครับ เนื่องจากอากาศร้อนขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย อย่างเช่นปริมาณฝน เมฆ อิทธิพลมรสุม ความร้อนสะสมนั่นเองนะครับ